สวัสดีครับผม ครับรอบนี้เสร็จแล้วมากูเบ็ดครับผม ฝนตก ลิ้น มาไว้แล้ว รอบที่สามครับ เก็บเลย จะเที่ยงขึ้นแล้วครับ ไปเพิ่งครับจะมันปะ เพิ่งกันยาวๆเลยครับครับ ทีมงานเซียงสอเลาะท่งคือเก่าครับ ครั้งแรกบ่มีหยังคือเก่าครับ ยังเหลือ หลังสอง ใกล้ๆละคือเก่า ไปต่อครับ โอ้ยโอ้ย กบติดเบ็ดกบติดเบ็ด
อู้ โอ้ยครับพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวลงไปลงไป ยังสีมันปันนั่น ยังสีมันปันนี่ครับผม กำกำกำโตกำโต
โอ้ โอ้ ไอ้
โอ้
เอ้ย
เป็นไหนบักเอฟครับบักเอฟ
ครับพี่น้อง
อือ
อือ
ผมว่ามันกบยวนแท้ เฮ้ยแท้มันกินเม็ดครับ
นี่ครับ
โอ้โอ้บักอากเลย ป๊อดนี่แหละ อาทิตย์ก่อนนี่เห็นมันเมียบอยู่กันแท้บ่กินเงี้ยใส่เดียน
สี่
เด้เงี้ยแม่งครับ
ราคาวะ
ว้าวว้าว โอ้
แปรรูปไหมมัน แปรรูป
โอ้ย สิมกับแก้วครับพี่น้อง โอ้มัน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  โอเคครับ ไปต่อครับพี่น้องไปต่อ โอ้ยติดเบ็ดเสือ บอกอยู่ ต่อครับ ครับ แต้มที่สองครับไปยังไงโคตรน้อยครับ ครับดูดู เอากบกับห้องแอบแอบอยู่
เป็นไงวะ โอ้โหห้องเพิ่น
ห้องแค่ยังไง
นี่ไง
ตบหัวมัน เสียถุงเสียถุง เสียมกับแก้วครับพี่น้อง แก้วเปล่า
แก้วแก้ว
เอาเปล่าได้ไหมเนาะ
แก้วอยู่ครับพี่น้อง
เออเอาแห้งได้ไหมเนาะ
คักอยู่
เออ
แก้วเนี่ยนี่
ตัวหน่อยก็ส่งปลด ยากแท้
เลือก ไม่เลือกหรอก เวียนเท่าหน่อยมันผิว ใส่ถุงใส่ถุง
มัดดีๆ โอ้มันมันมัน ก็พันครับเอาถุงมา เออเดี๋ยวก็ว่าลืมถุงอยู่เลยนี่
โทษอยู่โทษอยู่วะ
แล้วกำไปอยู่ โอ้ยจะห่วงไปแล้ว
ห่วงวะ
อ่ะไปต่อครับผม
โทษเป็นไง
ครับยังมากกับพ่อนะครับ พอหน่อยพอหน่อย โอ้จะรุ่นเดียว
มันจะรู้มันดิ โตพี่น้อง นี่ตีตัวเลยเอาเอาตัว กบเตียนเด้อกบได้หักขาเด้อ อู้ ปลาเตียนมานี่
โอ้ย
อู้
โอ้ย
เดี๋ยวเลยเดี๋ยว ใช่บ่
ไปต่อครับ เอาครับยางมากกับพ่อครับตัวนึงครับ ใช่เดียวกันแล้วครับพี่น้องเอาแล้วเอาแล้วอู้อู้อู้
อู้
โอ้ใส่ปลาเข้ม
เสียสนิทเฮาวะ
ใส่มกใส่มกเนี่ยตลกมัน
เมียไม่ใช่วะ
เมียมันจำศีลแล้ว
เมียลงลงหัวก็เสื้อดิ อ่า
ไปต่อครับผม ไป
อู้
พี่น้องพี่น้องไม่เจ้านี่ครับโอ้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 ขันเบ็ดขันเบ็ดเอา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  งามบ่งามบ่ เอาดิเอาดิ โอ้งามครับงาม เฮ้ยข้างหน้า
ได้ครับ
เอาปลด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  ปลดกันดีไหม แหลมเลย
ใส่ปลาปนเลยมันนี่เฮา
โอ้
ยกสูงเลยเนาะ
นาย เมานายคนเมาเว้ย ไปครับพี่น้อง เสียงปลาบอลด้วยไปหาด้วย ใส่ปลาควัน น้ำกับเบิดปานใส่เป็ดกบ โอ้ยบอลเมื่อกี้เนี่ยดูดแล้วเตี๋ย ฮะ เรียบร้อยเลย
นั่นนี่
นั่นน่ะ ไปไปต่อครับ ไปแล้วครับพี่น้อง มาดูดู คอคอ ใส่มินิอีกแล้ว ใจเย็นใจเย็น โอ้
มินิกับ
เจ้าครับเจ้า
ปลาโมกครับปลาโมกงัว กั้งมันนี่ แกะกั้ง โอ้
ครับ ต่อครับ
เนี่ย
อะไรครับพี่น้อง
โอ้ย
ใส่เก้า ปลาลูกควักครับซัมปูเมื่อยแล้ว รุ่นได้เก่าวัดแหละกินให้
ไม่ใช่มือ
ถุงใส่ถุง
เนี่ยนั่นไหม
ครับ เดี๋ยวครับไปเลย เอ๊ะ
ดูดเลย
ยังดูด
เงี้ยหมดเลย
นี่
กินซื้อวะ โอ้ฉลาดเถอะ
ไปต่อครับไป ครับพี่น้อง ถือว่า ผ่านครับรอบนี้ อ่ะฝนลงเม็ดแล้ว ปลา กบ อ่ะ ขอฝาก ผลงานด้วยนะครับเด้อเสียงสอเราตรงครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับผม แล้วคลิปนี้
ครับ
นี่ว่าสิวัสวัสดีเลยครับนี่ตัวสุดท้ายนะครับยังได้อีกครับตัวนึงครับผม โอ้โอ้
ปลาใส่ก้นครับ
โอ้ครับ โอ้มันมานครับ
ครับ
โอเคสวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ดีเร็วให้เนาะว่าสิเว้าอยู่